Thailian Forklift สวัสดีครับ Lithium Ion Product ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ในวงการอุตสาหกรรมรถยกถูกรู้จักในฐานะแหล่งกำเนิดพลังงาน และถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีขนาดที่เล็กลง และสามารถให้พลังงานได้มากขึ้น ซึ่งข้อดีที่ทำให้ถูกเลือกมาเป็นแกนพลังงานหลักในการทำงานของรถยก และยังเป็นมิตรต่อธรรมชาติอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่โลกเราต้องเผชิญกับภาวะโลกร้อน การเลือกแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาเป็นแกนพลังงานหลักของรถยก และอุปกรณ์ต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรม นับได้ว่าเป็นทางเลือกที่มีประโยชน์สำหรับโลกใบนี้ และสำหรับวันนี้ทางไทยเหรียญจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ให้มากขึ้น ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นั้นดีอย่างไร Green Energy ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ปราศจากการปล่อยมลพิษ ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีส่วนผสมของโลหะหนัก Long Service Life อายุการใช้งานที่ยาวนาน จำนวนรอบการชาร์จถึง 4,000 รอบ High Efficiency Energy Saving ประหยัดพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีอัตราการแปลงพลังงานสูงและคงที่ได้ถึง 95% Low Temperature Characteristic ตามมาตรฐานของแบตเตอรี่ลิเธียมนั้น สามารถทำงานในห้องเย็นที่อุณหภูมิติดลบได้ถึง 25 องศาเซลเซียส Maintenance Free ไม่ต้องทำการบำรุงรักษา ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น เป็นระบบปิดที่มีการป้องกันฝุ่นได้เป็นอย่างดี Quick Charge ชาร์จได้เร็วเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้ประหยัดเวลาอย่างมาก และไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่สำรอง Strong Endurance ทนอึด สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมง High Safety ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญไม่มีการระเบิด เราจะมาดูความแตกต่างของแบตเตอรี่ลิเธียมและแบตตะกั่วนะครับ แล้วแบตเตอรี่ลิเธียมนั้นจะ win และคุ้มค่ากับการลงทุนไหม เรื่องการชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียมชาร์จเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่แบตตะกั่วต้องชาร์จถึง 8-12 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาชาร์จลิเธียมชนะขาดลอยครับ อัตราการแปลงพลังงานและความคงที่ แบตลิเธียมมีถึง 95% แบตตะกั่ว 60% คือถ้ามีแบตเต็ม 100% แบตตะกั่วจะสามารถใช้ได้ 60% เหลือ 40% ต้องทำการชาร์จครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความคุ้มในการใช้งานแบตเตอรี่แต่ละรอบ แบตลิเธียมจึงเข้าวินไปเลยครับ รอบการชาร์จจะบอกถึงอายุการใช้งานด้วยนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมมีรอบการชาร์จถึง 4,000 รอบ แบตตะกั่ว 1,200 รอบ เรื่องรอบการชาร์จ แบตลิเธียมมีมากกว่าตะกั่วถึง 3.5 เท่าครับ การรับประกันแบตเตอรี่ลิเธียมรับประกัน 5 ปี แบตตะกั่วโดยทั่วไปจะรับประกัน 1 ปีครับ แสดงว่าผู้ผลิตค่อนข้างมั่นใจเรื่องคุณภาพมาก จึงวินในหัวข้อนี้ไปด้วยครับ การบริหารจัดการเปลี่ยนแบตเตอรี่ หากเรานับเป็นการทำงาน 24 ชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไม่ต้องมีแบตสำรองนะครับ เนื่องจากใช้งานได้นานกว่าและชาร์จได้เร็วกว่า แต่แบตตะกั่วอาจจะต้องมีแบตสำรอง 3-4 ลูก แบตลิเธียมจึงวินในหัวข้อนี้เหมือนเดิมครับ การบำรุงรักษา แบตเตอรี่ลิเธียมเป็นระบบปิด ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น จึงไม่ต้องทำการบำรุงรักษา แบตตะกั่วต้องเติมน้ำกลั่น และต้องเช็คความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดเป็นประจำทุกเดือน เรื่องนี้แบตเตอรี่ลิเธียมจึงเข้าวินเช่นเคยครับ การทำงานในอุณหภูมิที่ติดลบ แบตเตอรี่ลิเธียมจริงๆแล้ว สามารถทำงานในอุณหภูมิที่ติดลบได้ถึง-40 องศาเซลเซียส แต่แบตตะกั่วผู้ผลิตยังไม่มีการรับรองเรื่องนี้นะครับ ด้วยความแตกต่าง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่กล่าวมา จึงเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนี้ ทาง Thailian Forklift ของเรามีผลิตภัณฑ์ที่ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมหลากหลายประเภท และวางจำหน่ายภายใต้แบรนด์เฮริ ผู้นำด้านรถยกอันดับหนึ่งของจีน โดยเราเป็นตัวแทนจำหน่าย ทางเราขอเสนอสินค้า 4 กลุ่มดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 Warehouse Truck ประเภท Pallet Truck ครับ กลุ่มที่ 2 Forklift Truck ประเภทรถยกไฟฟ้านั่งขับครับ กลุ่มที่ 3 Reach Truck ประเภทรถยกไฟฟ้าที่ใช้ในคลังสินค้าครับ และกลุ่มที่ 4 Other Product และผลิตภัณฑ์อื่นๆ Heli Pallet Truck CBD 15 18 20J-LI2 Heli Pallet Truck CBD 15J-DLI CBD 20J-LI Heli Ride-On Pallet Truck CBD 20 25 28 และ 30-460 470 Electric Forklift Truck Counterbalance Heli G Series 1 ถึง 1.8 ตัน Electric Forklift Truck Counterbalance Heli G Series 2 ถึง 3.5 ตัน Electric Forklift Truck Counterbalance Heli G3 Series 4-5 ตัน Electric Forklift Truck Counterbalance Heli H2000 Series 6-7 ตัน Electric Forklift Truck Counterbalance Heli G Series 8.5-10 ตัน Electric Forklift Truck Counterbalance 3 Wheel Heli G2 Series 1.5-2 ตัน Electric Reach Truck Stand Up Heli G2 Series 1.5-1.8 ตัน Electric Reach Truck Stand Up Heli G2 Series 2-2.5 ตัน Electric Reach Truck Sit Down Heli G2 Series 1.6-2 ตัน และทางไทยเหรียญเรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆหลายตัวของเฮริที่เราจำหน่ายยังมีออปชั่นในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตะกั่วเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมได้อีกด้วยนะครับพร้อมอะไหล่แบตเตอรี่โดยหากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมินเราหรือฝ่ายขายของเราได้โดยตรงนะครับ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการันตีจากผู้ใช้งานจริงกับลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกใช้เรา เฮริผู้นำด้านรถยกอันดับหนึ่งของจีนที่มีการพัฒนารถยกมาอย่างต่อเนื่องกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของรถยกไฟฟ้านั่งขับเคาน์เตอร์บาลานซ์ลิเธียมแบตเตอรี่ที่ทรงประสิทธิภาพเทียบเท่ากับรถยกเครื่องยนต์ เตรียมพบกับนวัตกรรมใหม่ที่แรกในประเทศไทยกับเรา Thailian Forklift กลุ่มบริษัทไทยเหรียญเรามีประสบการณ์ในการดูแลเครื่องจักรรถยกในวงการอุตสาหกรรมมามากกว่า 30 ปีครับ เรามีสาขาบริการกระจายอยู่ทั่วประเทศ 12 สาขา มีพนักงานและช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 450 คน รถบริการงานเซอร์วิสมากกว่า 89 คัน พร้อมบริการที่รวดเร็ว อะไหล่ที่ครบครัน ด้วยคุณภาพการบริการที่เป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าตลอดมา สนใจสินค้า ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากทดลองใช้ สัมผัสผลิตภัณฑ์ของจริง ติดต่อเราได้ที่ บริษัทไทยเหรียญฟอร์คลิฟต์จำกัด โทร 02-747-3999